ทุกชีวิตวันนี้แค่คุณปอยภานุรัตน์โปรยหัวข่าวมาดิฉันอ่านแล้วก็ยังรู้สึกว่ารันทดเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณพ่อค่ะอายุเยอะแล้วหูตึงด้วยนะคะต้องดูแลลูกสาวที่พิการติดเตียงมานานกว่า30
ครับ
ปีแล้วณตอนนี้บ้านถูกตัดไฟเพราะไม่มีเงินไปจ่ายเขาแล้วจะอยู่กันยังไงล่ะสองคนพ่อลูกแบบนี้ไปส่งกำลังใจส่งความช่วยเหลือกันค่ะ
โอ้
พ่อวัยชราดูแลลูกสาวพิการติดเตียงนี่คือวิบากกรรมที่เลือกไม่ได้พ่อลูกคู่นี้จำต้องสู้ชะตากรรมกันสองคนมานานกว่า30 ปีเพราะแม่ตายจากไปตั้งแต่ลูกยังเล็กส่วนพี่น้องร่วมท้องอีก2 คนต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัว การสื่อสารกับพ่อไม่ง่ายเพราะพ่อหูตึงพูดคุยกันต้องใช้น้ำเสียงดังกว่าปกติและใช้ภาษากายอธิบายร่วมด้วยขณะที่ชายชราหูตึงก็พยายามอ่านปากคู่สนทนาสอบถามกันพอได้ใจความว่าลูกสาวของพ่อเป็นลมชักตั้งแต่ตอนทารกสมองพิการแขนขาอ่อนแรง
เก่งมากเลย โอเคไหมโอเคไหมคะ โอเคไหมตอบอีกทีสิโอเคไหมคะ โอเคค่ะ ฟังออกอยู่ใช่ไหมคะโอเคไหมอีกทีสิ โอเคค่ะ พูดได้โอเคค่ะนะคะ เก่งมากค่ะ
พ่อต้องคอยดูแลลูกตลอดโอกาสจะไปรับจ้างเลี้ยงปากท้องแทบไม่มีขาดรายได้อาศัยก็แค่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการประทังชีวิต
ไม่ได้รับจ้างใครตรงไหนเลยแล้ว คอยดูนี่
จ้ะก็ถึงว่าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟนี่ใช่ไหมมาหลายเดือนแล้วเนี่ยที่ผู้ใหญ่บอกใช่ไหม
ไม่มีเลยแล้ว ไฟเขาก็ตัดไปแล้วใช้ไฟ ย้ายนี่หรอก ขอต่อเขาใช้
อยู่กันแบบกระเบียดกระเสียนไม่มีเงินจ่ายค่าไฟถูกยกหม้อแปลงไปเป็นปีแล้วดีที่อาศัยอยู่ใกล้กับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่จึงเมตตาให้ต่อไฟฟ้าใช้ด้วยรู้สึกเวทนาทั้งคนชราหูตึงและคนพิการไหนจะต้องมีรายจ่ายค่ากินอยู่โดยเฉพาะค่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่จำเป็นต้องใช้แต่ละเดือนรวมๆกันเป็นรายจ่ายที่หนักเอาเรื่อง
ก็มีแต่แพมเพิร์สนั่นแหละต้องใช้ทุกวันแพมเพิร์ส ค่าน้ำค่าไฟก็ค่าไฟตอนนี้ไม่ได้ใช้ เพราะว่าพ่วงที่บ้านอยู่เดือดร้อนแหละถ้าไม่มีไฟนะเพราะว่าคนนอนนี่มันก็ต้องมันก็ สงสารมันนั่นแหละไม่งั้นก็ อารมณ์ไม่มีก็ลำบาก ไฟไม่มี
ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่บ้านที่เมตตาทุกวันนี้บรรดาเพื่อนบ้านต่างก็พยายามช่วยกันดูแลปั่นข้าวปั่นน้ำได้ตามกำลังแต่ก็ช่วยได้ไม่มากเพราะต่างก็มีภาระซึ่งที่สุดแล้วพ่อลูกคู่นี้ก็ยังต้องเผชิญชะตาชีวิตกันไปตามยถากรรม น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้
เห็นแบบนี้แล้วนะคะท่านใดที่อยากจะส่งต่อความช่วยเหลือก็สามารถส่งไปได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ไว้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ